ยุงที่นี่บินหรือเดินครับพี่โจอี้
นี่มีเห็นไหมผมใส่แล้วครับ ไม่ต้องถามครับมีเชื่อแล้วครับ
โอ้มีเสื้อด้วย ครับ
ยุงเดินได้นะครับ
สวัสดีครับว่างวาไรตี้นะครับ ผมยักษ์บางปูวันนี้ข้ามถิ่นมาถึงย่านลำลูกกาคลอง 4นะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านกูโรตีชาชักโจอี้ กาน่านะครับ เราจะมาชิมกันว่าโรตีเขาอร่อยสมคำร่ำลือไหมแล้วก็จะมาถามเรื่องประเด็นที่ยุงที่นี่บินหรือเดินนะครับ ผมมาถึงร้านประมาณ 5 นาที แล้วก็มาเจอพี่โจอี้พอดีโชคดีมาก ไม่ได้นัดกันมาก่อนนะฮะ วันนี้ก็ รู้สึกว่าจะมาก่อนผมประมาณ 10 นาทีนะครับ ตอนนี้ผมถึงร้านแล้วเดี๋ยวรอโต๊ะว่างสักครู่นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่หน้าร้านกูโรตีนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูเมนูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ขอเปลี่ยนจาก อาหารแบบว่าของคาวเป็นของหวาน วันนี้เรามากินของหวาน โอ้พี่โจอี้มา รับออเดอร์เองเลยครับวันนี้
ครับผมเป็นเด็กเสิร์ฟร้านนี้ครับ
<laughs> เสิร์ฟได้
สวัสดีครับ FC นะครับ คนใหญ่เสาร์อาทิตย์เราจะมีเมนูพิเศษก็คือข้าวหมกไก่
ครับผมไม่ทราบว่า
นี่แหละข้าวหมกไก่นี่ก็จะเป็นเมนูหลัก
นี่เป็นไหม
มันเป็นวันครอบครัวนะครับ ทุกคนก็เลยต้องมากินเสาร์อาทิตย์ ทำไมถึง มันก็หมดเร็วนะครับ ผมทำไว้น่าจะประมาณ10 โมง 11 โมงไปในบ่าย 2มันหมดแล้วครับ เพราะว่าผมทำแค่3 กล่องเองครับ พูดเล่น
ผมได้เป็น FC พี่โจอี้ครับ เพราะว่าชอบดูพวกอะไร
ตลกตลก
ตั้งแต่โป๊ะแตกอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับคุณมาก
ที่แบบว่ายุงบินหรือเดินอะไรเงี้ยตกลงยุงที่นี่บินหรือเดินครับพี่โจอี้
ครับคุณมาก นี่มีเห็นไหมผมใส่แล้วครับ ไม่ต้องถามครับมีเชื่อแล้วครับ
โอ้มีเสื้อด้วย ครับ
ยุงเดินได้นะครับ ไม่ต้องถามครับ หิวไหมครับถ้าหิวก็
หิวมาก
หิวอ่ะ
หิว
ถ้าหิวต้องกินข้าวหมกไก่
ข้าวหมกไก่
ใช่ข้าวหมกไก่อร่อยนะครับ แล้วก็
เป็นร้านมุสลิมนะมุสลิม
ใช่ครับเป็นร้านมุสลิมฮาลาลนะครับ ผม
ครับผม
ส่วนใหญ่ก็มันเป็น เขาจะมาทำ เพจบ้าง
ครับ
ทำรีวิวบ้างปาทำรายการบ้าง ที่เขาก็เห็นเนาะ แล้วก็มาอุดหนุนเราก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มาอุดหนุนด้วย
ผมก็ตามช่อง Black Hawk Sega มาก็
อ๋อ
เป็นแฟนคลับครับ
ไอพวกบ้าบอกอแตกเหรอ
ครับ แต่ว่าผมไม่กล้ากินเหมือนเขาอะไรสมองแพะครับ
อ๋อเป็นเขาเรียกว่าไฮไลท์
ครับผม
ถ้าไก่ข้ากินก็รอดแล้วแหละ นี่แหละ
เป็นข้าวหมกนะครับ
ใช่ครับ ถ้าหิวมากก็กินข้าวหมกไก่สำหรับ
ข้าวหมกไก่
ส่วนอาหารตามสั่งก็มีครับ
เอาข้าวแกงมัสมั่นนะครับเป็น
โอ้คุณจะไว้อะข้าวหมกแล้วก็แกงมัสมั่นหรือว่าจะกินแค่ครับมัสมั่นไม่เอาข้าวหมก
เอาแกงมัสมั่นก็ได้
ได้แกงมัสมั่นอร่อยครับ
หนึ่งที่แล้วก็ อันนี้จะเป็นเมนูของหวาน
เมนูหนามใช่ครับ เมนูหนามมีชาชักจะกิน
เอาชาชักเย็นไซส์ L ไซส์
ไซส์ L ครับไซส์ใหญ่ครับ นั่นแหละ ชาชักก็ บางคนก็กินที่นี่ไปชักที่บ้านก็มีบ้าง แล้วแต่อารมณ์
ชักอะไรครับพี่
ไม่ได้ชักช้าไม่ได้ชักโทรศัพท์เวลานอนไม่หลับครับ
แล้วเมนูโรตีล่ะครับพี่
โรตีเยอะมากเลยครับมีมัตตบะไก่ใช่มีมัตตบะไก่มัตตบะเนื้อมัตตบะทูน่า
อ๋อนั่นอยู่นั่น ผมอยากกินอันเนี้ยโรตีที่เป็นชีสข้างในอะครับพี่
ซีฟู้ด โอ้มีโรตีตุมตามชีส
ครับผม
นี่แหละออกเยอะมากเลยนี่
ใช่
ทุกโต๊ะก็มี
หาไม่เจอ
ตุมตามชีส
เมนูเยอะมาก
นี่แหละครับ
ร้านพี่โจอี้
แต่เมนูที่ขายประมาณน่าจะเป็น7 อย่างอย่างเดียว
ลักษณะคล้ายๆโกยบอลเหมือนกันนะ
<laughs> นี่แหละครับใช่นี่ครับทำบอลด้วยครับสั่งอาหารแล้วก็
หยอกหยอก
สั่งบอลด้วย ตุมตามชีสเดี๋ยวจะให้น้องดูให้
ลูกค้าก็มาเยอะเลย
เรื่อยๆครับ
ครับ โรตีใส่ไข่ชีสไหมครับอันนี้
ใช่มีถ้าคุณที่คุณต้องการมันจะมีเนยแล้วก็ชีสนะ
ครับ
ที่เป็นมีน้ำอ่ะก็อันนั้นก็เลยตุมตามชีส
แล้วก็โรตีมะพร้าวอ่อนก็
มะพร้าวอ่อนก็อร่อยครับเป็น signature หน้าร้านเราครับ
เอา
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ตอนนี้เราก็สั่งเมนูไปแล้วนะฮะก็จะมี เมนูข้าวก็จะมีแกงมัสมั่นไก่นะฮะแล้วก็มีของทานเล่นก็มีเบอร์เกอร์ชีสเนื้อนะครับ เบอร์เกอร์ชีสเนื้อแล้วก็ ของหวานก็จะมีโรตีตูมตามชีสแล้วก็โรตีมะพร้าวอ่อนนะฮะ อันนี้เป็นแกงมัสมั่นไก่นะครับผมน้ำกะทิข้นมาก ไก่ชิ้นขนาดเนี้ย โอ้โหชิ้นเบ้อเร่อเลย สะโพกไก่อ่ะ อร่อยนะ แล้วก็มีแบบว่าน้ำอาจาดมาด้วย ใส่ถ้วยมา เนี่ยน้ำอาจาดใส่ถ้วยเล็กๆมา
เป็นไงบ้าง
อร่อยครับพี่
แล้วข้าวหมกไก่มาหรือยัง
อ๋อสั่งแต่มัสมั่นนะพี่แล้วก็เบอร์เกอร์
โอ้ โอ้ครับครับ
ใช่ครับ อร่อยมากเลยครับพี่โจอี้
ขอบคุณมากครับ
น้ำราดแบบว่าเข้ากับข้าวพอดีเลยฮะ
ทำไมน้ำอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ครับโอ้โรตีมาแล้วครับอันนี้เป็น
โรตีมะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อนนะครับ
อร่อยครับ
อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแฟรนไชส์ใช่ไหมครับพี่โจอี้
ใช่ครับเป็นแฟรนไชส์มีทุกสาขา
กูโรตี ครับ
มันก็แต่อาหารไม่เท่ากันไม่เหมือนกันครับ
อ๋อของพี่โจอี้จะมีพวกอาหารตามสั่งอาหารจานเดียวด้วย
ใช่ตอนนี้มีอาหารตามสั่งหลายหลายหลายที่อ่ะ
ครับผม
แต่มันจะแตกต่างกันกับเมนูมากกว่า
อืม
ว่าขายอะไรบ้าง
ครับผม
บางครั้งก็บางที่ก็มีส้มตำบ้าง ผัดก็มีแบบอาหารอีสานแบบเพิ่มเติม
มีส้มตำด้วย อ๋อ
นี่นะแต่ส่วนใหญ่เราจะเน้นอาหารที่ ส่วนใหญ่ที่เพิ่มก็คือแกงมัสมั่นนี่แล้วก็ ข้าวหมกไก่เนี่ยมันจะเป็นแนวที่คนกินได้
อ๋อแล้ว
ไม่เผ็ดมาก
ที่เป็นสมองแพะเนี่ยมายังไงครับพี่โจอี้
เพราะอันนั้นเป็นเมนูพิเศษ
อืม
อันนั้นเป็นเมนูพิเศษต้องขอไม่ได้มีขาย
ไม่ได้มีทั้งปีใช่ไหมครับ
เฉพาะกิจอย่างเดียว
อ๋อ
ถ้าใครอยากได้ก็จะโทรบอกเราเราก็สั่งให้
ครับ
ส่วนใหญ่จะรอต่างคนต่างอยู่สัก 4-5 หัวแล้วก็ทำทีเดียวเลย
โอ้โห
บางครั้งมีถึง10 หัว ถึง10 หัวก็มีบ้าง
อาหารก็มาครบแล้วนะครับอันนี้จะเป็นตูมตามชีสนะครับ
นี่แหละเป็น signature ตูมตามชีส สุภาพสตรีจะสั่งบ่อยมากเลยมันจะมีเนย เห็นไหมล่ะ
ครับ
มันจะเป็นน้ำเนยแล้วก็ชีสด้วยผสม
แล้วน้ำนี่คืออะไรครับพี่โจอี้
เนยครับ
เป็นเนยใช่ไหม
ใช่เนยกับชีส
อืม
นี่แหละกินร้อนๆอร่อยกว่า
ครับผม ลูกค้าเยอะเหมือนกันนะครับวันอาทิตย์
เรื่อยๆครับวันครอบครัวครับก็จะพาเป็นครอบครัวมากินข้าวกันครับ
แล้วถ้าเป็นช่วงปกติที่ไม่ใช่ช่วงเทศกาลปีใหม่อะไรเงี้ยคนเยอะกว่านี้ไหมครับพี่โจอี้
มันก็ ประมาณนี้แหละครับ
อืม
ใช่ประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่นะบอกเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์เป็นวันครอบครัวส่วนใหญ่ก็จะมาตามครอบครัวบ้างอะไรเงี้ยพาครอบครัวมากินข้าวพ่อแม่บ้างลูกหลาน
ครับ อ๋อ
และที่สำคัญวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันพุธเนี่ยที่นี่มันจะมีตลาดนัด
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ตรงนี้มันจะมีตลาดนัดเพราะฉะนั้นบางคนเขาก็มากินเสร็จแล้วก็ซื้อของกลับบ้านได้
ครับผม
มีอะไรติดไม้ติดมือด้วย แต่ถ้าเป็นวันธรรมดามันก็จะเงียบหน่อย
อืม ผมก็ มาเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกเลยแบบจับ GPS มา
อ๋อ
<laughs> ไม่เคยมาเลยครับ
โอ้ครับ
อยู่ไกลครับแถวบางปูครับตากอากาศบางปู
นี่เลยครับ
โรตีมะพร้าวอ่อนครับ อืม มะพร้าวอ่อนจริงๆด้วย
หอมมาก
ไม่ใช่มะพร้าวแก่มะพร้าวแบบเนื้อนุ่มๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับส่วนใหญ่เราไม่ใช้เนื้อ มะพร้าวแข็งไม่ใช้ใช้อ่อนอย่างเดียว แล้วมันจะหอม
นุ่มมากหอมด้วย อืมใช่หอมหอมมะพร้าวหอมเนย
ครับ
แล้วโรตีพี่โจอี้ไม่ได้หวานจนเกินไปนะครับ
ไม่ครับ
ก็คือแบบกำลังดีอ่ะ
ใช่
เรื่องของหวานเนี่ยทางถนัดผมเลยครับ
ใช่ไหม
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวมาชิมโรตี ตูมตามชีสกันนะครับ อันนี้เป็นชีสอย่างเดียวไม่มีน้ำผึ้งใช่ไหมครับพี่โจอี้
ไม่ครับชีส
ชีสอย่างเดียว
จริงๆนี่แหละชีสอยู่ข้างในแล้วก็เนยอ่ะนี่แหละเนย
โอ้เยิ้มเยิ้มเลยอะ เยิ้ม
มันก็จะออกแบบแนวหวานเค็มอ่ะผสมกัน
อืม
สวัสดีครับเฮียสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ
รู้จักกัน รู้จัก
อันนี้ก็อิสลามเหมือนกันนะ
ไม่
ไม่อ่ะ
ไม่ใช่อิสลาม
เป็นพุทธกับแต่หน้าคล้ายครับ
จากสมุทรปราการ
นะ
เป็นพุทธ
เป็นพุทธอ่ะ
ใครๆก็ถามว่าผมเป็นมุสลิมหรือเปล่าคล้ายๆ
หรือว่าอันนี้เราไม่ได้มาจากใต้หรอ
อ๋อเป็นคน
ไม่ใช่คนใต้
มหาสารคามแล้วก็พ่อเป็น
มหาสารคาม
ใช่ครับพ่อเป็นสมุทรปราการ
หน้าไม่เหมือนไหม
ใช่ครับ
ใช่
ไอ้นี่แฮมเบอร์เกอร์เหรอ
เบอร์เกอร์ครับ
ใช่
เบอร์เกอร์อะไรอ่ะ
เบอร์เกอร์ไก่เบอร์เกอร์เนื้อ
เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์เนื้อครับ
นี่เบอร์เกอร์เนื้อ
เอาโรตีดีกว่า
<laughs> อันนี้อะไร คนมาเล
คนมาเลเซียเหรอ
คนมาเลใช่
อ๋อ โรตีตูมตามชีสนะครับน่าจะเป็น เมนูขึ้นชื่อของร้านแล้วล่ะผมว่า
แน่นอนครับหลายสาขาก็มีครับ
signature
ใช่
หวานมันกลมกล่อมเค็มครบ ก็เรียบร้อยนะครับก็ ทานหมดเรียบร้อยแล้วครับ โรตีตูมตามชีสหมดไปแล้วแล้วก็มะพร้าวอ่อนทานไม่ไหวจริงๆครับเหลือประมาณนี้ เพราะว่าทานหลายอย่างมาก แต่ก็อร่อยทุกอย่างนะร้านพี่โจอี้
มากนะครับ
ขออีกสักคำแล้วกัน
นี่ก็หอบกลับบ้านได้เวลาขับรถไปแล้วครับ
แวะทานได้
ขอได้
เดี๋ยวขอเซลฟี่กับพี่โจอี้สักรูปได้ไหมครับ
ได้
ไปลงเฟซ3 2 1ขอบคุณครับประมาณวันพุธที่แล้วใช่ไหมครับพี่โจที่ฉลองครบรอบร้านเปิดเท่าไหร่นะครับ3 ปีใช่ไหม
วันอังคารใช่
อ๋อวันพุธอ๋อวันอังคาร แต่ผมไม่ได้มาติดงาน
โอ้ถ้ารู้ว่าจะมา
ครับ
จะมี ใส่คลิปลงเลย พวกพี่นงไอ้โรมาเก๊าแต่ว่าพี่หนุย
อ๋อพี่นุ้ย
บอล สนุกก็มาเยอะนักร้องก็มาเยอะ
ครับ กินเสร็จไปเรียบร้อยถ่ายรูปกับพี่โจอี้เสร็จแล้วก็ เราคงต้องกลับแล้วแล้วก็ ก่อนจากกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องว่างวาไรตี้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนก็รอติดตามกันได้ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ